มาพี่น้องมาอัปเดตอัปเดต อินทผลัมที่เรา ผสมไว้ ไหนพี่น้องฝีมือ เอ้าหล่นซ้ำ บ่ค่อยติดพี่น้องเพราะว่าตอนสมเปิดน้ำใส่ ก็เลยบ่ค่อยติด แต่ก็โอเคอยู่พอได้กิน ซูนกับบ่ได้หล่น อือหือ งาหักไปแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็หล่นง่ายแท้ พันกินแห้งนะซูนกับบ่ได้ โอ้ยหล่น คือหมักเซลเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง มีมีมีพวนหนึ่งที่เฮาสมก่อนหมู่บ่พี่น้องมันสิอัน สมซาเนี่ยเกสรมันตายแล้วมาผสมมันก็สิได้แค่นี้พี่น้อง อันบ่ติด อันนี้ผสมตอนดอกเพิ่นยังอ่อนๆ ไหน เอาทาอยู่ ถือว่าบ่ติดปานใด อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ยอดตายแล้ว โอ้ยได้กระล่อนก้อนแกน ต้นนี้แห้งผสมดีก็บ่ติดว่ะ เดี๋ยวสิมาซีมให้เบิ่งเด้อมันสิหวานบ่ จื๊ด